โอ้นะครับก็ถือว่า
ไม่มีปุ๋ยสักเม็ดมาใช้อ่ะแล้วมันแตกต่างคือปิงเขาอ่ะใหญ่
ตอนนี้เราอยู่สวนบางรูนนะครับต้นกี่ปีพี่ที่ปลูกไว้เนี่ย
หกปีครับ
หกปีนะครับหกปีนี่กี่ไร่ครับเนี่ย
เบ็ดเสร็จทั้งหมดสามสิบสองไร่
โอ้สามสิบสองไร่ครับท่านผู้ชมนะครับนี่คือบรรยากาศสดๆนะครับท่านผู้ชมอันนี้คือนะครับว่าสิ่งที่เขาประทับใจนะครับผิดหวังไปแล้วคือดอกหลุดดอกร่วงหมดทั้งต้นเหลือแค่เล็กน้อยอยู่ในต้นแต่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเกษตรขั้นเทพเนี่ยมาแก้ปัญหาในการที่ว่าเอ๊ะไอสิ่งที่มันเหลืออยู่เนี่ยมันจะเหลือไปยัดลูกใหญ่ไหมจะเป็นมันจะได้เก็บไหมนะครับนี่ก็พี่ก็พิสูจน์อยู่นะครับเดี๋ยววันนี้เราเห็นเลยว่าบรรยากาศสดๆเนี่ยตอนนี้ที่มันเหลืออยู่เนี่ยมันเหลือขนาดไหนบ้าง
อาหนูครับ น่ะ ใช่ครับคือพอหางแย้มเริ่มไหม้ปุ๊บฝนกระแทกลงมาปุ๊บยอดเดินใช่ไหมเออยอดเดินปุ๊บแล้วมันร่วง
รวมหมดเลย
ก็จะเนี่ยคือแค่มันที่จะเหลือไงคือตัดสินใจคือเอาวัดใจเอาเอาขั้นเทพมาใช้คุณใช้น้ำทำดอกเนี่ยผมติดตามพี่อยู่สามปี
สามปี
ก็ผมก็ไม่รู้จะไปทางไหนแล้วไงครับเพราะไปทางนู้นมันก็จะเป็นเหมือนคือระดับพวกอาจารย์และ
เริ่มต้นเยอะ
คุณต้องเอายาตัวนู้นต้องจิ๊บต้องแบบโบลอนแคลเซียมต้อง
สารพัดเลยเข้ามาฉีดมาให้มันร่วงนะครับท่านผู้ชมที่เราเห็นอยู่เนี่ยวันนี้ทำไมเราต้องมาถ่ายใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับดอกหลุดดอกร่วงแล้วเราก็ไม่รู้จะทำท่าไหนแล้วไม่รู้จะไปทำตามใครแล้วมันหมดแล้วมันสิ้นหวังไปแล้วเนี่ย
ตัวนี้ จริงจริงจริงครับ
มันสิ้นหวังไปแล้วเนี่ยลองเอาแนวทางของเกษตรขั้นเทพเนี่ยลองไปนะครับพิจารณาแล้วก็ลองไปใช้ปรับใช้ดูมันไม่ได้ยากเนาะพี่เนาะ
ไม่ยากครับ
ไม่มีอะไรแอบแฝงนะครับ
ไม่มี
รดน้ำฉีดตามเวลานะครับต่อเนื่องไปเรื่อยๆทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเคยใช้เอาวางไว้ก่อน
ใช่ครับ แค่นั้นแหละ ไม่วางแล้วผมทิ้งออกจากสมองไปเลยจบ
โอ้โหเห็นไหมครับ
ง่ายดี
นี่อ่ะโอเค
ไอ้อย่างนี้มันง่ายอย่างนี้มันทำง่าย
ไป
ผมมองดูมันง่ายดีเราบอกคนอื่นได้
รุดโอเคเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศที่ลูกที่อยู่ขาต้นดูแต่ละต้นแต่ละต้นว่าทรงมันเนี่ยนะครับมันก็น่ารักอยู่ ดูครับหน้าสวยนะครับนี่ก็ลงกล้องได้เลยถ้ามันใหญ่ก็อีกหน่อยหนึ่ง ก็ถือว่าสมส่วนแหละจำภาพกันไว้เลยนะเดี๋ยวนะครับช่วงนี้เราจะให้เห็นเลยว่าเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนแปลงส่วนพี่เขาให้ใหม่หมดเลยเดี๋ยวให้ตากล้องแผนมุ่นไปเลยนะครับมุ่นไปมุ่นไปก่อนเดี๋ยวพี่น้องแต่ก่อนได้เห็น
ครับ
มุ่นไปเลย นะครับเนี่ยให้เห็นบรรยากาศสดๆเลยนะ ว่าเนี่ยส่งห้องเข้าประมาณนี้อันนี้จะเป็นโซนบ้านพักนะเดี๋ยวเรามองไว้
อ่า
นี่เดี๋ยวให้พี่บังมายืนเป็นหลักฐานไว้ก่อนเดี๋ยวเรามายืนกลางแท่นกันแบบนี้ในรอบต่อไปนะครับจะได้จำภาพบรรยากาศว่าที่นี่เรามาฟื้นต้นให้แล้วก็มาทำดอกในช่วงปลายฤดูให้นะครับแล้วก็พดมันจะเป็นยังไงในรอบต่อไปนะครับอ่ะมาดูติดตามดูเนื้อนะครับที่ได้จากผลิตภัณฑ์ของเกษตรขั้นเทพก่อน
อ่าครับพี่ ครับ
อยากให้เกษตรกรร่ำรวย เพราะมีตัวช่วยเกษตรขั้นเทพไง